สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปสถานเสาวภาสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2436 และทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์อีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเป็นสภาชนนี สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นสภานายิกา ในปี 2449 สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามเปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยามและชื่อสภากาชาดไทยในปี 2482 จนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อและเข็มกลัดที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพนิทรรศการ 90 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 66 พรรษาสภานายิกาสภากาชาดไทย ในการนี้ทรงวาดภาพบนผืนผ้าประกอบคำอำนวยพรพร้อมทั้งทรงลงพระนามาภิไธยเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 130 ปี